นิดนึง
เนี่ยเป็นท่าแบบเนี้ยท่าตีกลองอะมันเอาจากไหนวะ
อ๋อ พี่ไม่รู้ แต่มันเท่อะ ก็ว่า
น่าจะเป็นท่าเก่าแหละที่เขาเอาออกแล้ว
ก็เหมือนไอ้ท่านั่งข้างโทรศัพท์ไอ้แอนเดอะเพลนั่นแหละ เขาเอาออกไปแล้วเหมือนกัน ท่านั้นที่พวกชอบเลยอะ
เดี๋ยวกูเอาแม่งให้หมดเลย ที่ไอซี
ก็รานะตัว
โอ้ชื่อข้างล่างเหรอ
อ้าวแล้วมันอยู่ฝั่งนั้น
ชอบเพลงนะ ชอบเพลงไม่รู้อะ ถึงแม้ skin มันจะกากกากจัดอะแต่กูชอบเพลงว่ะ เพลงแม่งเท่ว่ะ มันดี แต่ไม่เท่าโกแกตนุ้ย
悪く思うなよ。
ลากมาเหรอ มาดูกันนะคะว่าเวล75ตัวนี้ จะสามารถจัดการได้หมดหรือเปล่าก็บอกเลยก็ให้น่าจะไม่อะ ลากมา โอ้ยอาโด ชิบุนูเช็ค เธอเรื่องก็เส้นนะก็ไว้แต่ก็ทำไม่เลิกเธอนะก็เจอ
ほらどうした。
Give me your desire. A little higher, and all you can see in the game away. You never need to say I'm in be right. Yeah, need your disease, I can see your idol. What? เชนบอกกูผิดอะไร
Yukarina Rantro.
อ้าวโดนได้ไง What? ย้ายเซิร์ฟเถอะเซิร์ฟนี่ตึงเกิน
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยพี่กดซื้อไม่ได้วะ
Piano.
ฮะ
Wrangler X.
มันก็แอค
<laughs> ไม่มีคนมีพีด้วย กูรู้เลยว่ากูได้อยู่ล็อบบี้คนเดียว
McLaren Argarino.
ฟาร์ม EXP
โอ้ยกูปวดฉี่ชิบหายเลยช่างแม่งแล้วกัน
No pain. Can you say the same?
โอ้ยเซิร์ฟไหนไม่เล่นเลยก็ออกเข้าใหม่เลย
S. Erdaroku.
เฮ้ย NXX NXX ราคา700,000เหี้ย
Franzo Braro.
โอ้ยเวลร้อยทำไมต้องเป็นครูคิดเวลร้อยด้วยวะฮะฮะทำไมต้องเป็นเวลร้อยเชื่อกูยังว่ามันคือเวลร้อยอะถ้ายังไม่เชื่อเดี๋ยวกูมีหลักฐานนะไอ้เหี้ยดูตายดูเหี้ยเดี๋ยวกูให้หลักฐานแต่กูไม่ตายโง่ๆเอออือฮึโอ้จริงๆนะโดนด้วยเหรอ
เอ้ยคันละ7,000
โอ้ร้อยแต่กูไม่โดน โอ้ยโดนได้ไง กูตายย่ากูไม่ได้เล่นเลยยิ่งต้องออกเกมเข้าใหม่
Camarino ZZ1.
แล้วนอนสิวะ
โอ้โห
สติ
ค่อนข้างแหลกนิดหน่อย
Copranzor Braro.
โอกาสมาที่มาล้อเลียนแท็บเล็ตของกู
ฮะ ที่เราเรียนเหรอ
อืม
ไม่แหลกโอเคไม่แหลก
โอ้ยแล้วกูไม่ได้เป็นอีกแล้ว แม่งเอ้ยแม่เย็ด
นี่เลย
ไอ้โค้งตายเหี้ยจะใส่ว่าร้อยควายโง่เหี้ย
เวลร้อย
ยังไงมันก็ไม่ฆ่ากูคนแรกหรอกถ้าเกิดมันไม่เห็นคนแรกอะนะ เดี๋ยวกูคิดว่าร้อยอยู่ข้างล่าง วัดมาได้ไง
พี่ดีมต่อไปกูจะมา
ลือกันเถอะ
กูไม่ได้แล้ว ไม่เอา ก็แบบนี้มันโชว์ป่า
ดีไม่ใช่กูที่โดน อยู่แล้ว กูจะเข้ามาหาพ่อมึงเหรอ ไม่ต้องเข้ามา จะเข้ามาทำไม โอ้ยน้อ ไอ้007A7ตัวนี้นี่
มันวิ่งเข้าไปหาว่านะ
เออแม่งล่อมาหัก อะไรกับกูมากกว่านี้ ไอ้เหี้ยกูไปไหนไปด้วย มึงไม่ใช่เพื่อนกูนะเว้ย
ไม่
สปิลนี่โลกอหรือไม่รู้ มันไม่ใช่หรอกเว้ย ไอ้007N7ตัวนี้นี่เป็นอะไรกับกูมากเปล่าวะ
เอาปืนยิงอะ ได้เซิร์ฟดีโอเค เลเวลโอ เบอร์สวยเบอร์สวย
แลกกันเปล่า อ้าวเราเอาลงพร้อมกันด้วย วิ่งมานู่นวิ่งมาแต่ไกลเลยอะ มันวิ่งมาหากูแล้ว เราก็เชื่อว่ากูจะสามารถไปจากกระโดดร้อยได้หรือไม่ กูรู้เลยอะ แล้วกูก็สามารถรู้ได้ง่ายๆด้วยว่ามาหรือยังอะ นั่นไงอยู่นู่น แต่ตอนนี้กูไม่เห็นมันละไม่เห็นอะไรจริงจังเลยอะ ถ้าผมสามารถล่อไปจากเจสันเวล100ตัวนี้ได้นะฮะทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยถ้าผมสามารถล่อจากเจสันเวล100ตัวนี้ได้
พี่บอกให้ว่าได้กินตะไคร้
ฮะ
คืออะไรวะ
จะรู้ไหม
อืมเสียงเหมือน
ไอ้จอกไปไปกูไปละไป แล้วมันก็จะไล่กูใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ กูบอกเลยเจสันร้องไห้เหี้ยเจอกูไอ้สัส โอ้ ไม่ฟัง
บอมบอมมีพีซี
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ผมต้องรอด ต้องรอดไปให้ได้ ผมรอดแล้ว เย้ ผมรอด สามารถรอดจากเจสันเวล100ไปได้ทุกคนต้องกดไลค์กับคลิปนี้ อ้าวเชี่ยแล้วใครออกเลยวะ ไม่ใช่เจสัน แล้วก็ไม่ใช่เจเวอร์75ด้วย